สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี YouTube บอยประจักษ์และ เอฟ ซี Facebook บอยประจักษ์นะครับอ่าก็สวัสดีลูกค้าของอาบริษัทชีวินอีซูซุจำกัดนะครับ วันนี้นะครับผมเซลบอยนะครับก็จะพา เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านมาดูนี่เลยครับเป็นรถหกล้อ NMR หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งมีความยาว สี่เมตรสามสิบเซนนะครับในคันนี้นะครับเป็นรถบรรทุกรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมได้นำมาต่อแท่งดูดสิ่งปฏิกูลนะครับเป็นขนาด หกพัน ลิตรนะครับผมขนาด หกพัน ลิตรสีขาวนะครับ หรือ แบบนี้ก็สามารถต่อรถถารถน้ำได้ด้วยนะครับ แต่สำหรับคันนี้แล้วนะครับผมซึ่งไปรับมา ใหม่ๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นต่อแท้งดูดสิ่งปฏิกูลนะครับก็ฝาก เอฟ ซี รายลูกค้าทุกท่านด้วยถ้าใครอยากได้รถใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกเพื่อการต่ออย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อดัมดินหินดินทรายนะครับหรือว่าจะเป็นต่อสไลด์ ต่อเคนนะครับต่อรถตู้ตู้วิ่งกับของแบบเคอรี่อะไรประมาณนี้นะครับเราก็รับต่อให้นะครับ ก็ฝากไว้หน่อยนะครับถ้าอยากได้ รถบรรทุกใหม่ของอีซูซุนะครับก็ให้นึกถึงบริษัทชีวินอีซูซุจำกัดนะครับ ติดต่อได้ก็คือเบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับแล้วก็ติดต่อมาทางเพจของบริษัท ชีวินอีซูซุจำกัดก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาทาง Facebook ของผมบอยประจักษ์ก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับ อยากได้รถ อีซูซุรถใหม่ป้ายแดงให้นึกถึงผมบอยประจักษ์และบริษัทชีวินอีซูซุจำกัดครับผม